Hi สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูครีมมีแอปดีๆจะมาแนะนำนะคะ นี่เลยทาดา chatGPT ซึ่งวันนี้ chatGPT ที่ครูครีมจะแนะนำก็คือ เป็นแชทที่จะสอนพวกเราเขียนนิทานหรือนิยายกันนะคะ หาเงินได้ด้วยนะ มาดูกันเลย นี่เป็นตัวอย่างนิยายนะคะ ที่แต่งเป็นเรื่องของลูกหมูสามตัวที่พวกเราทุกคนก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วเนาะ อันนี้คือเป็น wording หรือว่าเป็นเนื้อหาที่แต่งมาจากแอป จี พี ที นะคะ ซึ่งก็จะไปเร็วนิดนึงเนาะ เพราะว่าไม่อยากให้เยินเยอะกันมากเกินไป เดี๋ยวจะเบื่อกันซะก่อน เดี๋ยวครูครีมก็จะสอนวิธีการทำยังไงให้ได้แบบนี้นะคะ เริ่มต้นจากการที่เราต้องไปดาวน์โหลด chatGPT นะคะ ซึ่งโหลดได้ทั้งจากโมบายหรือโทรศัพท์มือถือ แล้วก็เดสก์ท็อปหรือว่าหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเรานี่เอง เริ่มต้นเลยก็พิมพ์ในสิ่งที่เราต้องการให้แอปช่วยแต่ง เช่นในตัวอย่างคลิปนี้นะคะ ครูครีมจะให้ช่วยแต่งในเรื่องของลูกหมูสามตัว เราก็พิมพ์ไปตามนั้นเลยว่าช่วยช่วยแต่งนิทานเรื่องเกี่ยวกับหมูสามตัวนะ ตัวที่หนึ่งเป็นยังไง อ่ะ ตัวที่หนึ่งสร้างบ้านด้วยฟางนะ อ่ะ เราก็พิมพ์ไป แล้วเราก็ต้องเขียนต่อว่าตัวที่สองสร้างบ้านด้วยไม้ และตัวที่สามเป็นพี่ใหญ่สุด เราก็ต้องบอกด้วยว่าพี่ใหญ่นะคะ ก็สร้างบ้านด้วยปูน หรือว่าสร้างบ้านด้วยอิฐ เราก็พิมพ์ไป หลังจากนั้นเราก็มีการเรียงลำดับคร่าวๆเหตุการณ์ที่เราอยากให้เป็นไป แล้วก็เราสามารถให้แอปเนี่ยช่วยแต่งบทหรือว่านิยายว่าเป็นตอนๆได้ด้วยนะคะ อย่างตัวนี้ในตัวอย่างที่ครูครีมเขียนไปก็คือ ขอให้มีบทพูดและบทบรรยาย เห็นไหมคะ แล้วก็มีคติสอนใจด้วยนะ เกี่ยวกับการอะไรเราก็ว่าไป เช่นในเรื่องนี้ก็บอกว่าเกี่ยวกับการอดทนก็คือพี่ใหญ่เนี่ยเขาอดทนสร้างบ้านด้วยอิฐ แม้ว่ามันจะนานแต่เขาก็ทนนะคะ แล้วก็การไม่ว่าผู้อื่นเป็นต้น ไม่บูลลี่ ไม่อะไรที่กำลังฮิตกันอยู่เรื่องบูลงบูลลี่เนี่ยเนาะ ไม่ว่าผู้อื่น ว่าคนที่คิดไม่เหมือนเราเนี่ยจะผิดกันหมดเลย เราเนี่ยถูกที่สุดในโลกอย่างนี้เป็นต้น หลังจากนั้นเราก็กด enter ก็คือตรงมุมขวานะคะ เพื่อให้แอปแต่งนิทานหรือว่านิยายให้เราจนจบ ก็จะเห็นว่าแอปก็จะแต่งมาให้เราเป็นพืดๆมาเลยนะคะ มีทั้งบทพูด มีทั้งบทบรรยาย แล้วก็มีคติสอนใจด้วยนะคะ โอเค เมื่อเราได้นิทานหรือว่านิยายที่แอปแต่งให้เราจบแล้ว หรือว่าเป็น guideline ให้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ Copy นะคะ แล้วก็เอาไปเพจลงในที่ไหนก็ได้ที่เราอยากจะแต่งเพิ่ม หรือว่าในในเว็บ หรือว่าใน Microsoft Word ก็แล้วแต่ที่เราจะแต่งเพิ่มตามที่เราต้องการเลย หลังจากนั้นเนี่ย เราก็ถ้าเกิดเป็นนิยาย เราก็ไปเพิ่มรูปภาพ แล้วก็ทำเป็นคลิปวิดีโอ บันทึกเสียงลงไป แล้วก็ลงใน YouTube ได้เลยนะคะ ถ้าเป็นนิยายเราก็สามารถนำแบบร่างหรือว่าแต่งเพิ่มเติมเป็นตอนๆ ขายใน Read Alike หรือว่าทำเป็นเล่ม อีบุ๊ก ขายในเมปก็ได้นะคะ รวยๆนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ